ก็สวัสดีแฟนคลับคนรักสุขภาพนะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเล่นแขนนะครับ แล้วก็หน้าท้องนะครับ สร้างซิกแพคนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากน้ำหนักเยอะแล้วนะครับ จะดึงข้อนะครับ สัก 15 ครั้งนะครับ แล้วก็ ต่อด้วย กล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ อีก 15 ครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทำ3เซตนะครับ ไม่เสียเวลาครับ เริ่มต้นเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า ก็มาต่อด้วยนะครับ ซิกแพคนะครับกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ อีก15 ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า นะครับก็ ทำประมาณนี้นะครับ สัก3เซตนะครับ เพื่อจะได้ แขนแล้วก็หน้าท้องนะครับ นี้ ก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปต่อไปก็ติดตามกันต่อไปครับ